สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลย คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพราะว่าจะมาตอบคอมเมนต์ของ น้องที่มาถามไว้เมื่อ 5 วัน 6 วันที่ผ่านมานะคะ น้องมีคำถามทั้งหมด 3 คำถาม เดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอแบบตอบแบบเร็วๆเลย ก็คือคำถามแรกอ่ะเริ่มกันเลยนะคะคำถามแรกน้องถามว่าขอถามหน่อยครับ imjapan ถ้าไม่ได้เรียนภาษาญี่ปุ่น ไปอยู่ 3 เดือน ส่วนมากจะไม่ค่อยผ่านปะครับ ถ้าได้ผ่านไปทำงานพอมีเงินเหลือประมาณเท่าไหร่ครับ เขาเรียกกันล่ะ มีประสบการณ์กับไม่มีประสบการณ์ ก็มีความต่างกันเนาะ ก็คือถ้าเรามีประสบการณ์มาแล้วอะมันก็จะทำให้เราเหมือนกับว่า เรียนสบายเข้าใจง่าย ไม่ต้องแบบ เขาเรียกอะไร ไม่ต้องพยายามเท่าคนที่เขาไม่มีพื้นฐาน แต่ว่าคนที่ไม่มีพื้นฐานอะ ส่วนใหญ่ก็คือได้ผ่านนะ ก็คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะจาก100%เต็มอย่างเงี้ย ก็คือคนที่จะไม่ได้บินเนี่ยจะอยู่ประมาณ5%ใน5%เนี่ยก็จะมีเขาเรียกกันล่ะ ส่วนที่ไม่ผ่านอะไม่ใช่ว่าเรียนไม่ผ่าน เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัว เพราะว่าการที่เราเข้ามาเรียนในศูนย์ฝึกอะในศูนย์ฝึก 3 เดือนเนาะเราสามารถใช้โทรศัพท์ได้นะคะ แต่ว่าโทรศัพท์ก็คือใช้เป็นเวลา แล้วทีนี้บางทีเราอาจจะมีแฟนเนาะหรือมีครอบครัวหรือว่ามีภาระหน้าที่ เพราะว่าการที่เรามาเรียนอะเราก็ต้องลาออกจากงาน แล้วก็เหมือนมาโฟกัสตรงนี้คือมาอยู่มากินอยู่ที่ศูนย์เลยอย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาทางด้านเวลาไม่ได้คุยกับแฟน แฟนโทรมาช่วงพักแล้วก็ช่วงตอนเย็นเนี่ยก็ไม่ได้คุยเพราะว่าเราต้องทำการบ้าน ต้องอ่านหนังสือต้องแบบขยันต้องพยายามอย่างเงี้ยเพื่อที่จะได้ไปต่ออย่างเงี้ยมันอาจจะมีปัญหาตรงนี้อาจจะทำให้ได้รับแรงกดดันจาก ครอบครัวจากแฟนจากคนรอบตัวที่อยู่ที่บ้าน แล้วก็ แรงกดดันจากการเรียนอย่างเงี้ยก็คือเหตุผลในการออกมันมีหลายเหตุผลก็คือเรียนไม่ผ่านโดนทายด้วย แล้วก็ ตัวเองไปไม่ไหวขอออกกลางทางก็มี แล้วก็ปัญหาจากทางบ้านด้วย ก็คือหลักๆ ก็คือจะเป็น3สาเหตุเนี่ยที่ทำให้คนออก แล้วถ้าได้ผ่านไปทำงานพอจะมีเงินเหลือประมาณเท่าไหร่ต้องดูว่าเราสัมภาษณ์ได้เงินเดือนอะฐานเงินเดือนก็ให้เราอยู่ที่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่เลยถ้าแบบอย่าง ถูกประมาณอ่ะอันนี้ประมาณนะจะอยู่ประมาณ 13 ไม่เกิน 15 ใบอยู่ที่ว่าเราได้ไปตกจังหวัดไหน ถ้าเราได้ไปตกตามหัวเมืองใหญ่ๆ ตามจังหวัดใหญ่ๆ อย่างเกียวโตอย่าง โตเกียวอย่างเงี้ยอย่างโอซาก้าอะไรเงี้ยคือฐานเงินเดือนก็จะเยอะหน่อยอย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นอยู่ที่ฐานเงินเดือนด้วย แล้วก็อยู่ที่ว่าบริษัทหักค่าน้ำค่าไฟค่าที่พักอะไรยังไงเงี้ยแต่ว่าเหลือเราก็ต้องดูด้วยว่าเราทำ OT ได้เท่าไหร่เงี้ยแต่เหลือไหมมันเหลือนะคะ เหลือประมาณ 13 ใบ 13 ใบนี่ที่อาจจะอธิบายคำว่าใบนะคะ1ใบที่ญี่ปุ่นคนที่ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่า10,000 เยนอ่ะเขาจะเรียกว่า1ใบ ก็คือถ้าสมมติว่า ถ้าเวลาเพื่อนเขาคอมเมนต์ถามกันเนาะเฮ้ยได้เงินเดือนเท่าไหร่หักแล้วตอนนี้เหลือ15ใบก็แสดงว่าคนนั้นอ่ะ ก็จะเอา10,000คูณ15ก็จะได้เป็น150,000เยนนะคะ เรทตอนนี้ก็คือจะอยู่ที่ 0.23 โดยประมาณเนาะ ถาม เออ นั่นแหละ เหลือเหลือนะคะ มีเงินเหลือ เหลือประมาณ ถ้าทำ OT เนาะ ฐานเงินเดือนเอาต่ำๆเลยมัน 13 ใบเนาะทำเงินทำโอต่อเดือน 40 ชั่วโมงเบ็ดเสร็จแล้วหักแล้วก็จะอยู่ประมาณ 13 ใบได้นะคะ 13 12 ใบเนี่ยได้ แล้วในส่วนที่เขาหักแล้วก็คือมันก็จะโอนเข้าบัญชีเรา แล้วก็ไอ้ส่วนที่โอนเข้าบัญชีเราเนี่ย ก็คือมันเป็นเงินที่เราได้รับเลย เราไม่ต้องไปจ่ายค่าอะไรแหละแต่บางคนอาจจะต้องมีไปจ่ายค่าโทรศัพท์เนาะ บางคนแบบไปข้างนอกเนี่ยอยากใช้โทรศัพท์ส่วนตัวอยากมีอินเทอร์เน็ตเงี้ยก็จะมีอินเทอร์เน็ตรายเดือน อันนั้นก็คือเราเป็นคนติดต่อจัดหาเอาเองเนาะไม่เกี่ยวกัน แล้วก็ค่าใช้จ่ายจิปาถะค่าเขาเรียกอะไรซื้อของเข้าห้องค่าอะไรเงี้ยเราก็ไปบริหารจัดการเอาเอง แต่ถามว่าเหลือไหมเหลือค่ะ แล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้จะทำที่ไหนเห็นข่าวลงว่าไปทำ3 ปีได้ 1.4 ล้าน แต่ไปดูช่องอื่นๆ มันมีหักนู่นหักนี่อย่างเยอะ กังวลว่าพอไปทำจะเหลือช่วยส่งทางบ้านไม่พอ ถามว่า 3 ปีเนี่ย เก็บเงินได้ไหม 1.4 ล้านน่ะเก็บได้นะ แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะคะ อยู่ที่ว่าถ้าเรามีภาระค่าใช้จ่ายที่จะต้องช่วยทางบ้านทุกเดือน จะต้องส่งกลับที่บ้านทุกเดือนอย่างเงี้ย นี่มองว่าอาจจะยากนิดนึงกับการที่เก็บให้ได้ถึงล้านในระยะเวลา 3 ปีนะ เพราะว่ามันอยู่ที่โรงงานที่เราได้ไปด้วย แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเงินเดือนที่เราจะได้เนาะต้องดูด้วยว่า OT อ่ะมันเยอะไหม แล้วก็มีค่ากะไหมอย่างเงี้ย ด้วยฐานเงินเดือนผู้ฝึกงานเงี้ยมันถูกเนาะ มันอาจจะได้แค่ไม่เกินเซ็นสัญญาอาจจะอยู่ไม่เกิน 13 ไม่เกิน 16 ใบเงี้ยอยู่ที่ว่าเราจะไปตกโรงงานไหน แล้วก็ต้องไปดูด้วยว่าช่วงนั้นอะบริษัทมี OT เยอะไหม บางบริษัทเขาไม่จ่าย บางบริษัทเขาเลือกที่จะให้ทำโอนะ แต่เขาเลือกที่จะไม่จ่าย OT แต่เขาให้ใช้เป็น Full DQ Full DQ ในที่นี้ก็คือเปลี่ยนวันหยุด ชั่วโมงที่เราเอาไปทำ OT อ่ะเขาเอามาให้เราเปลี่ยนเป็นวันหยุด สมมติว่าวันเสาร์เราไปทำ OT 1วันเนาะ1วันก็ตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็น ในส่วนของ1วันวันเสาร์ที่เราไปทำงานนั้นอ่ะเขาก็จะให้เรามาเปลี่ยน เอาชั่วโมง OT นั่นนะมาเปลี่ยนเป็นวันหยุดในวันธรรมดาวันปกติเนี่ยบริษัทไม่จ่าย OT แบบนั้นก็มีนะ มันมีอะไรแบบนี้ด้วยนะ ก็คือต้องดูด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายเราก็ต้องดูด้วยว่าทางบ้านเราเนี่ยมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายอะไร ถ้ามีเราจะต้องจ่ายค่านา เอ้ยไม่ใช่นะ ค่าผ่อนบ้าน ค่าผ่อนรถ หรือไม่ก็ค่ากู้หนี้ยืมสินที่ทางครอบครัวมีหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราจำเป็นจะต้องช่วยทุก ๆ เดือนอย่างเงี้ย บอกได้เลยว่าไม่สามารถเก็บได้ค่ะ1,400,000ยังไงเก็บไม่ได้แน่นอน3 ปีนะเก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้1 ล้านนะเก็บไม่ได้ แต่ว่าสัก300,000น่ะเก็บได้แน่แต่ว่าถ้าเป็นล้านน่ะก็คือน่าจะยาก อาจจะต้องแบบคือทำงานอย่างเดียวอะไม่ออกไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยแต่คนที่อย่างส่วนตัวเนาะส่วนตัวก็ได้นะคะ แต่ว่าก็มีส่งให้ที่บ้านบ้าง ส่งให้ที่บ้านก็จะเป็นปีละ100,000 บาทโดยประมาณนะคะ ก็คือปีหนึ่งก็จะส่ง4 3 12เนาะก็จะส่ง4 เดือนครั้ง ก็จะส่งประมาณเดือนละ 10 ใบประมาณ100,000 เยนก็อยู่ที่ว่า rate อัตราแลกเปลี่ยนตอนนั้นมันได้เท่าไหร่เนาะ แล้วก็น้องบอกว่า imjapan 2567 ครั้งที่หนึ่งพิมพ์แบบนี้จะเจอเลยครับข่าวที่ผมเห็น ใช่ค่ะ มันได้ เออการันตีให้ว่าเก็บได้ แต่ก็อยู่ด้วยว่าภาระแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะถ้าอย่างพี่อย่างเพื่อนพี่อย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีภาระเขาอยู่3 ปีเขาก็ได้เป็นล้านอะเออบางคนอะ3 ปีได้2 ล้านด้วยซ้ำไป อยู่ที่ว่าเรามีภาระค่าใช้จ่ายทางไทยอะเยอะขนาดไหนอย่างส่วนตัวพี่ไม่มีไง เออถ้าเรามีภาระค่าใช้จ่ายที่ไทยเยอะอย่างเงี้ย ค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ค่าส่งลูกเรียนค่าอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเรามีอะไรเยอะขนาดนั้นอะทุกเดือนที่เราได้เงินเดือนมา เราแบ่งไว้กินพอมาแล้วเราก็ที่เหลือส่งให้ที่บ้านเลย แล้วก็ไม่เหลือเก็บเลยนั้นนะก็คือไม่สามารถเก็บได้ แต่ว่า IM จะดีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่าถ้าเราอยู่ครบสัญญา 3 ปี เราจะได้เงินช่วยเหลือสนับสนุนนะ จะได้เงินนี่ไง ฝึกงานจนครบสัญญาได้เงินสนับสนุน 3 ปีแรก ถ้าเราครบสัญญาแล้วเราจะได้600,000 เยน บางคนก็มาทำงานเนาะไม่ได้มีเขาเรียกอะไรมาทำงานก็ไม่ได้มีเงินเก็บ แต่ว่าเขาก็หวังในเงินตรงนี้กัน บางคนก็มีนะ รุ่นที่ทำงานอยู่ด้วยกันตอนนั้นอะก็แบบนี้ก็มีเขาบอกว่ามาทำงานใช้หนี้ให้พ่อให้แม่ แล้วก็ ส่วนตัวก็คือกลับไปไม่ได้มีเงินเก็บหรอก แต่ว่าก็หวังจากเงินที่อยู่ 3 ปีนี่แหละ แล้วพอดีว่าเขามีแฟนที่มา IM ด้วยกันเนี่ยก็สองคนรวมกันมันก็ได้เยอะไง มันก็ได้ไปต่อก็เลยได้ไปตั้งต้นได้ไปเริ่มต้นใหม่เงี้ยก็จะมีเงินสนับสนุนตรงนี้ให้ ก็ แนะนำว่าให้ลองศึกษาหาข้อมูลให้ดีๆเนาะ แต่ก็แต่ละเพจอะ ก็แนะนำให้ไปดูหลาย ๆ เพจนะคะ เพราะว่าแต่ละเพจก็พูดไม่เหมือนกัน เพราะว่าอย่างของพี่อะมันก็นานมาแล้วอะพี่ไปมาเมื่อประมาณเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 5 ปีที่แล้วอะค่ะ อืม พี่บินตอนช่วงปี2020 เอ้ย2017หรือเปล่าจำไม่ได้นะ แล้วก็มีอันนี้เหมือนน้องถามมาน้องน่าจะเป็นกังวลอะเนาะว่าถ้าไม่เคยเรียนภาษาญี่ปุ่นเลยไป3 เดือนส่วนมากจะไม่ผ่านปะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะ ก็คือผ่านไม่ผ่านอะอยู่ที่ตัวเราเลย ถ้าเรามีความพยายาม ในการที่อย่างสมมติว่าเรียนไม่ผ่านเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าเขาจะให้เราออกเลยนะเขาก็จะดูก่อนดูพฤติกรรมเรา แล้วก็ให้เราสอบเขาเรียกให้เราให้มีการสอบซ่อม1 ถึง 2 ครั้ง ถ้าเราพยายามให้เขาเห็นน่ะ ครูที่เขาสอน เออเขาก็จะช่วยเราแหละ ไม่ได้มีให้เขาก็ไม่ได้ปล่อยผ่านให้เราแบบ ออกไปโดยที่แบบค้างคาหรอกอย่างน้อยๆก็คือถ้าเราพยายามเต็มที่แล้วอะยังไงมันก็ผ่านอย่างเพื่อนที่บินรุ่นเดียวกันอะ เฮ้ยเขาแบบสะบักสะบอมมากเลยนะ แต่ละรอบที่สอบ test สอบ test อะจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่อย่างเงี้ยเออมีบาง test แบบต้องซ่อมคือซ่อมเกือบทุก test แต่เขาก็ยังได้บินพร้อมกันก็มีนะคะ อยู่ที่ตัวเราจริง ๆ ก็คือไม่ต้องเป็นกังวลเลยไม่ต้องเป็นกังวลเลยเรื่องภาษา เพราะว่าทุกคนก็คือมาเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ศูนย์เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะคนมีพื้นฐานหรือคนไม่มีพื้นฐาน คนมีพื้นฐานแล้วอาจจะเรียนสบายหน่อยตรงที่ว่าไม่ต้องเครียดเท่าคนที่ไม่มีพื้นฐาน แล้วก็ไม่จำเราก็ไม่ต้องเครียดด้วยว่า เอ้ยคนมีพื้นฐาน เขาก็ถ้าสมมติว่าเวลาหลังเลิกเรียนอ่ะคนที่เขามีพื้นฐานเขาก็จะมานั่งสอนเพื่อนนะมานั่งมาบอกมาสอนมาช่วยกันอย่างเงี้ยก็คือไม่ทิ้งกันค่ะ ก็คือคนที่ออกจริงๆก็ถ้าเขาเรียกอะไรคนที่ออกไปไม่ไหวจริงๆอ่ะก็คือด้วยหลายๆสาเหตุ ก็คือสาเหตุที่บอกไปเมื่อต้นคลิปแหละว่า จากทางบ้านจากปัญหาส่วนตัวแล้วก็แพ้ใจตัวเองด้วยก็ส่วนหนึ่ง ก็ถ้ายังไงก็เนี่ยยังเหลืออะไรนะ รับสมัครถึงวันที่ 8 เนาะถ้ายังไงสนใจก็ลองสมัครดูไม่เสียหลาย หรือว่าถ้าเรายังอายุไม่ถึง 30 ปีอย่างเงี้ยเราอายุสักประมาณ 25 ปี เราลองศึกษาหาข้อมูลประเทศอื่นๆดูก็ได้อย่างเกาหลีอย่างเงี้ยอย่างตอนนี้ญี่ปุ่นนะเรทเงินมันถูกเนาะไม่ถ้าสมมติว่าเราจะจำเป็นจะต้องมาทำงานเพื่อที่จะส่งไปให้ทางบ้านที่ไทยเนี่ย พี่มองว่ามันอาจจะไม่คุ้มนะ เพราะว่าตอนนี้เรทมันถูกมากสมมุติว่าเราหักแล้วเหลือ 10เหลือ100,000 เยนใช่ไหมคิดดูดิ100,000 เยนเราจะได้อยู่แค่ประมาณ 23,000 บาทไทยนะ แต่ว่าถ้าเราอยู่ไทยแล้วเงินเดือนเราไม่ถึง 20,000อ่ะพี่ก็แนะนำให้มาลองหาประสบการณ์มาทำงานต่างประเทศมันต่อยอดมาเอาภาษาเนี่ยมาอยู่ที่ญี่ปุ่น 3 ปีมาเรียนเอาภาษาพอได้ภาษาปุ๊บกลับไปไทยเราอาจจะได้ เป็นใหญ่เป็นโตในบริษัทเนี่ยมีหน้าที่การงานที่ดีเพราะเราพูดภาษาได้ก็ได้นะ ก็อยู่ที่ตัวบุคคลเหมือนกันว่าจะมาเอาดีทางด้านไหน เพราะว่าถ้ามาทำงานที่นี่ก็ได้ประสบการณ์ อาจจะไม่ได้เงินอู้ฟู่เหมือนตอนที่ช่วงเรทเงินเยอะๆ แต่ว่า มาลองหาประสบการณ์การใช้ชีวิตในต่างประเทศก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะ แต่ว่าถ้าอยากมาปลดหนี้ให้พ่อให้แม่หรือว่าอยากมาทำเพื่อเก็บเงินเยอะๆ กลับไปตั้งตัวได้เนี่ยแนะนำให้ไปเกาหลีค่ะ งานเกษตรที่เกาหลีเงินดีกว่าเงี้ยแต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ลองมาหาประสบการณ์ที่ญี่ปุ่นได้ค่ะ ก็ถ้ามีคำถามอะไรไม่เข้าใจเนาะก็ ยังคอมเมนต์มาไว้ได้ แต่ว่าพี่ต้องบอกไว้ก่อนว่า พี่อาจจะอัพคลิปช้านิดนึงเพราะว่าอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดี อินเทอร์เน็ตใช้เน็ตโทรศัพท์มันช้านะคะมันอัพ เขาเรียกมันอัพคลิปยาวๆไม่ได้ที่จริง อย่างที่บอกไปคือถ่ายไว้แล้ว แต่ว่า อัพไม่ได้อัพพยายามอัพมาตั้ง3วันแล้วอัพไม่ได้อัพแล้วก็มีปัญหาเนี่ยก็เลยต้องมาถ่ายคลิปใหม่แล้วก็มาลงให้ใหม่ แล้วก็มี ข่าวฝากประชาสัมพันธ์เนาะนี่ไง imjapan เขาประกาศรับสมัครนะ ผู้หญิงใครที่สนใจจะไปทำงานที่ญี่ปุ่นเนี้ยลอง ลงสมัครได้นะ ตั้งแต่วันนี้เลยนะ ตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 12 ธันวาหรือเปล่า ผู้หญิงนานๆทีเขาจะเปิดผู้หญิงนะ ถ้าใครสนใจไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย แนะนำให้ ไปสมัครเนาะเดี๋ยวพี่จะเปิดหน้าอันนี้ไว้ให้เขาเรียกอะไร จะขึ้นภาพไว้ให้ว่านี่อยู่ในเพจนี้ลองไปติดตามข่าวดู ก็วันนี้ก็มาแค่นี้แหละ ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจก็คอมเมนต์ถามได้นะคะ ถ้าเดี๋ยวพี่มาเห็นเดี๋ยวพี่จะเข้ามาตอบให้ อาจจะช้านิดนึงต้องขออภัย ก็วันนี้ก็แค่นี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ